ต่อไป
โหนี่คนร้องไห้ซาบซึ้งที่เจอพวกเราสองคนเนี่ย
แต่ว่า แต่ว่าเราเราก็ร้องเพลงช้ามาสักระยะนึงแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งเพลงต่อไปก็เป็นเพลงช้าอีกนะฮะแต่ว่า แต่ว่าก่อนที่เราจะไปร้องเพลงช้าอีกต่อไปนะฮะเราว่าเราแจกเห็นเสื้อนี่ไหมฮะ
ครับ
เออสวยสวยไหมครับ ไม่ไม่มีเสียงเลยงั้นไม่แจกแล้วกัน จบครับแค่นี้ฮะ ร้องเพลงต่อไปร้องเพลงต่อไปเลย
ร้องเลยไม่แจกไม่แจกเสื้อ
เออ เดี๋ยวจบเพลงนี้เดี๋ยวถามอีกทีนะฮะว่าเสื้อสวยไหม
เขาคิดว่าเราจะมาขายแล้ว
ไม่บอกก็รู้ว่าเธอ ไม่มีฉันเหลืออีกแล้วใน ใจ จะเป็นเป็นอย่างไร เข้าใจลึกซึ้งก็วันนี้ อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรั้งเธอไว้ และทำทุกอย่างที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม เอาร้องมาเลยพี่เจมส์ร้องมาเลย คนนั้นเข้ามาทำให้ใจเธอหวั่นไหว รักเขาใช่ง่ายได้ เนี่ยแล้วเวลาเพลงคนอื่นคุณก็ร้องซะดังเลย
อยากจะลบภาพเธอ จากความทรงจำที่ฝังใน ใจ อยากหยุดเวลาไว้ ไม่อยากให้เธอต้องเจอเขา อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรั้งเธอไว้ และทำทุกอย่างที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม
เฮ้ย สำเนียงออก
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม รักเธอจะได้ไหม ได้ครับน้องคุณแม่คนนี้ อยากจะบอกเธอ อยากจะ แล้ว ที่ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม รักเธอจะได้ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน จึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม รักเธอจะได้ไหม ใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม รักเธอ ตลอดไป
แจกเสื้อแจกเสื้อ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว